สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับประวัติของวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามกันแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันเลยครับ วัดจุฬามณีอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 80 กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อยู่ติดกับถนนหมายเลข 325 ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดสมุทรสงครามประมาณ 7 กิโลเมตร และห่างจากที่ตั้งของอำเภออัมพวาประมาณ 2 กิโลเมตร วัดจุฬามณี เป็นวัดโบราณตั้งอยู่ริมฝั่งคลองอัมพวา ติดกับคลองผีหลอก เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดแม่เจ้าทิพย์ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ระหว่างปีพ.ศ. 2172 ถึง 2190 ตามประวัติเล่าว่า ท่านท้าวแก้วผลึก หรือน้อย ธิดาคนหนึ่งของท่านพาย ซึ่งเป็นนายตลาดทางช้าง มีหน้าที่เก็บภาษีอากรขนอนตลาดเป็นผู้สร้าง วัดจุฬามณีมีจุดที่เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไปได้เข้าไปไหว้สักการะหลายจุดด้วยกัน สำหรับจุดสำคัญที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรนั้นมี 3 จุดได้แก่ 1. สังขารหลวงปู่เนื่อง โกวิโท อดีตเจ้าวาดวัดจุฬามณี ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่แม้จะมรณภาพไปแล้ว แต่สังขารไม่เน่าเปื่อย ปัจจุบันสังขารถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วบนศาลาการประเรียนของวัด และมีผู้คนไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นจำนวนมาก 2. อุโบสถจตุรมุขหินอ่อนที่มีความสวยงาม โดยอุโบสถหลังนี้มีขนาดกว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร ปูพื้นด้วยหินหยกสีเขียวจากเมืองการาจีประเทศปากีสถาน ภายในประดิษฐานพระประธานบนฐานสูง 3. รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโณ หรือท่านท้าวเวสสุวรรณที่คอยปกปักพุทธสถานแห่งนี้ ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนั้น ก็มักจะสำเร็จตามคำขอกันทุกคน สำหรับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งอยู่ภายในวัดจุฬามณีแห่งนี้มีอยู่ 2 จุดคือ บริเวณหน้าวัดและบริเวณหลังโบสถ์ โดยวัดแห่งนี้จะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณอยู่ทั้งหมด 4 ปาง 1. ปางพรหมาสุติเทพ เชื่อว่าช่วยอำนวยพรเรื่องโชคลาภและเงินทอง 2. ปางเทพบุตรสูติเทพ เชื่อว่าช่วยอำนวยพรให้พบแต่ความสมปรารถนา เรื่องชีวิตและคู่ครอง 3. ปางจตุมหาราชหรือปางหน้ายักษ์ เชื่อว่าช่วยอำนวยพรคุ้มครองชีวิตจากสิ่งชั่วร้าย และ 4. ปางมนุษย์ เชื่อว่าช่วยอำนวยพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดทำการสิ่งใดก็ราบรื่น วัดจุฬามณีเปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไป ได้เข้าทำบุญและกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนของทุกวัน วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามทางด้านศิลปะ หากใครมีแผนมาเที่ยวแถวอัมพวาเร็วๆนี้ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวไหว้พระทำบุญ และไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ